จ้าพี่น้องเอ้ย ยายสุออกมาเลาะทง ยามแดดโอ้ยบัดนี้ วันต้นนี้เพิ่นสิล่มพี่น้อง เริ่มอันนี้แล้ว มาเลาะทง ช่วงเที่ยงพี่น้อง มายามรอบมีบอ มากับคุณสาคือเก่าล่ะจ้าเลาะทงก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่มีหยัง ฮะ ปลาเค็งน้อย ปลาเค็งน้อยกับปลาข้อน้อยโอ้ยเห็นบ่พี่น้อง คุณบ่เห็นดอกมันอยู่เลิก รอเบิ่งเขาก่อนเพิ่นว่าสิบ่ให้สูงเพิ่นค่ะพี่น้องเอ้ยบาทนี่ ขนาดยืนเทิงกันแท้จนสิเพียงคอ โตนลงไปนี่สิบ่ท่วมหัวลิบพุ่นบ่นี่ ว่าสิบ่ให้เข่าสูง ใส่ไว้ ยามรอบ เอาก็ใส่ติดกันแท้ ฮะ
มองนั้นแห้งเลยมองนี้ขึ้นมา
ใส่มีอะไรไหมคะโอ้ เห็นบ่พี่น้อง มีจากหลังนี่
สองหลัง
สองหลังซ้ำนี่ <laughs> เบิดนะมีสองหลังซ้ำนี่ติดกันอีกต่างหาก หลุด ปลาเข็ง ปลาเข็งกับปลาคอ โอ้เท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  มันข้างนี่ แต่ อ้าวเบิ้งพี่น้องบาทนี่ เห็นบ่หมูเจ้า นาน กวนนะ โอ้ปลาเข็ง ต้มป่น <laughs> ต้มป่นหมูแรง มีดอกผักกระเดาเนาะโอ้คือสิแซ่บ ป้าดเพิ่นนั่นเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ให้เข้าสูง ยังมาสูงเอาสูงเอาแต่ละบัดนี่ เทแล้วก็ใส่ไว้ต่อพี่น้อง พุ่น เบิดทงใส่สองอัน <laughs> เพราะว่ามีแค่สองหลังซ้ำนี่ <laughs> ออกมาเลาะทงยามเที่ยงพี่น้องเอ้ย บาดนี้ น่าสิบ่ให้เข้าสูง อันนี้เข้ากลมแล้วเด้อจ้าพี่น้อง หมานละจ้า ฝนก็บ่มีพี่น้องเอ้ย น้ำก็สิแห้งเบิด นี่จากเข้าอีกแล้ว โอ้ย เลาะ นี่น้ำสิบกนี่จากเข้า ได้แล้วเนาะบาดนี้ สิบ่ให้เข้าสูงสั้นพี่น้องเอ้ย ขนาดยืนเทิงกันแท้ อ้อมนาก่อนพี่น้อง เสียงหยัง เสียงปลาบ่ ออกมาเลาะแล้วบาดนี้ บาดนี้ยายสุเมือบ้านก่อนพี่น้อง เลาะเบิ่งเขาแล้วแล้ว ยามรอบก็ยามแล้วจ้า